สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกซากุระนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละสามสิบสองเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วันนี้ใช้สีขาวสองเส้น สีบัน สีเอ่อโอรสสองเส้นค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้ก็คือแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ เสร็จแล้ววางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สองเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็คือเส้นที่สามเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ หลังจากนั้นดึงเส้นริบบิ้นนะคะให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับหลังจากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางด้านขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางด้านซ้ายสอดมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาว ให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางด้านซ้าย หลังจากนั้นให้เราดึงออกมานะคะ ต่อมาก็คือเส้นนี้เส้นสีโอรส ให้เราพับกลับลงมา บิดไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรส หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสีโอรสนะคะ เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรสค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีโอรส เอาเส้นสีขาวหลบมา เราพับเส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสีโอรสค่ะ เราพับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นก็นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรสหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาว พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีโอรสค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีโอรสค่ะ เราดึงเส้นริบบิ้นขึ้นไป เราพับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรสค่ะ หรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีขาวค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายกลับลงมานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกเส้นสีขาวค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาว พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีโอรส พับปลายกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนะคะ สีโอรสค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เราจะสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกเส้นสีโอรสค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดลงไปให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ